ทำไมที่ฉันจะทำแต่เรื่องดีๆ
ตกใจก็ได้ไม่สั่นเออสู้ใครเข้าตัวเอง
สู้ใครไม่อยากเท่าตัวเธอไม่ไหวว่าสู้เพื่อใคร
สู้เพื่อใคร เออ
เพราะฉันมีเธอเพราะฉันมีเธอ
เออ
เออติกติกกัดกัดกัน
เพราะเธอมีค่าเกินใคร
เออ
เออ เอาอีก
เออ
You better man for a girl like you Oh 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 yeah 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 yeah
เต้นเลย
เออ
เธอคนเดียวทำฉันต้องเปลี่ยนเป็นคนที่ดีกว่านี้ สู้สู้สู้ทำเรื่องดีๆดูโอ้โอ้
เออ
ชอบอย่างเงี้ย
โอ้โอ้ yeah เธอคนเดียวที่ฉันต้องเปลี่ยนเป็นคนที่ดีกว่านี้
เป้ยเป้ย เออ
สู้สู้สู้ทำได้เพราะเธออยู่โอ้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 
ตีลงกัน
yeah
เออ
เออเลิศ
เออ
รู้ไหม
เออ
ทำไมฉันเคยกันเลไม่สนอะไร
เออ
รู้บ้างไหมว่าฉันเป็นยังไงกับการต้องทำตัวใหม่
เออ
รู้ไหม
เออ
เธอไม่เหมือนใครไม่เหมือนใครเธอจะสู้เพื่อมีเธอไม่ว่ายากเย็นอย่างไร
อ้าปาก
ไฟไฟไฟ just for you เพราะฉันมีเธอเพราะฉันมีเธอ เพราะเธอมีค่าเกินใคร
อ้าเลยอะ
You better man for a girl like you Oh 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 yeah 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 เธอคนเดียวทำฉันต้องเปลี่ยนเป็นคนที่ดีกว่านี้
เอาอีกโอ้โห อ่ะ
สู้สู้ทำเรื่องดีๆอยู่ oh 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 yeah เธอคนเดียวที่ฉันต้องเปลี่ยนตัวเองให้ดีกว่านี้
เออของว่า เออ
สู้สู้ทำได้เพราะเธออยู่ oh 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 yeah
เออ นี่
ส่งส่ง
ครูการสอนครูการกระตุกหน่อย
เหมือนกระดูกบ้าง
ครูการถนัดแนวเป้ยเป้ยมาครับเป้ย
ขนาดอย่างเงี้ย
เป้ยเป้ย
เจเร็วอีกข้างเร็ว
หนูไม่ถนัดแนวเป้ย
จริงแหละหรือขนาดยังไง
บอยไม่ดื่ม
อย่างนี้เหรอ เออ
สิบหกแปดนะโห
เป็นพวกอ่ะ อ่ะก็โชว์ไปเลย
ตอนกลัวจะโหโหไม่ไหวก็คือตอนนี้แบบออกมาเต้นแบบ
ไม่แต่ต้องทำคอหาวๆไว้นะมันจะได้ไม่เค้น
เธอก่อน
เธอคนเดียวทำฉันต้องเปลี่ยนเป็นคนที่ดีกว่านี้ สู้สู้ทำเรื่องดีๆอยู่โอ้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  yeah
ต้องลองเทียบเพลงที่ดีกว่ายังไม่ถึง
ยัง
สู้สู้สู้ทำเรื่องดีๆว่าโอ้โอ้โอ้เย่ตัวเนี้ย มันได้ไม่ต้องร้อง
พอแล้ว
เออ โอ้ แล้วเริ่มไม่เก่งอ่ะ
ก้ม
ของกว้าง
เที่ยวเนี้ย
โอ้
เออ
เออ แล้วเที่ยวท้ายเพลงที่ดีกว่านี้
ดีกว่านี้สู้จะสู้ทำได้เพราะเธอดูโอ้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  yeah
เออ
แต่เราไปเปลี่ยนเข้าท่อนที่คือมันทั้งมีกี่เที่ยวอ่ะมันต้องมีทั้งหมด
ก็เราเอานี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาล็อก
หนึ่งสองเที่ยวที่สามที่เราไม่ต้องร้องเราค่อยมาเราค่อยมาเฮ้อแล้วเที่ยวสุดท้ายร้องเพื่อได้มันจะจบพอดีมันสี่หรือห้าไม่รู้กันจำไม่ได้ไม่ได้นับอ่ะเที่ยวสุดท้ายอ่ะ
ล็อกไว้ล็อกตาย
ไปเทียบคีย์ปะ อุ้ยแต่ต้องพุ่งอย่างนี้นะเออถ้าวันจันทร์แล้วพุ่งอย่างเงี้ยได้อะ
ใช่แต่ตอนนี้ระวังคอจะป่วย
คือแบบว่าเรา
ใช่ครับ
เธอ
หนูสระโอไว้คอจะไม่ค่อยเป็นไร
เธอ เธอ
เธอ
เธอ
มันยังเป็นอย่างเงี้ย โทษนะลูกไหนอ้าปากให้ให้ตรงนี้ยุบดิ เออ มันต้องอย่างเงี้ย
เออ
แต่หนูเป็นอย่างเงี้ย หนูเป็นแบบ ไถคางออกมาเป็นเธอ
เธอ
เธอ แต่จริงๆมัน
เธอ
เธอ เออ
เธอเธอ
เพื่อน
พูดเธอ
เออ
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 คราวนี้ลองเบาลงแต่ชัดได้ เออ
เออ
อ่ะอย่าให้เป็นเออดิ เออใสๆ
ออกมาเป็นเสียงก็ได้
เออ
เนาะ
เออ
แต่ว่าเมื่อกี้ที่ครูเจจะเจตนา
เออ
เออ
คือไม่ใช่ เออแต่หมายว่า
เออ
เออแค่นี้
เออ คือลดลงมาแต่ให้ชัด
จะดีจะแล้วขนาดไหนและคนอย่างฉันก็คงจะขอ
และคนอย่างฉันก็คงจะขอ
รักเธอ ตลอดไป ให้คุ้มที่เธอ
คนอย่างฉันก็คง
ยังไว้ใจ ตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ
หลอก